สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่หมู่ที่ห้าตำบลสมอทองอำเภอท่าชนะค่ะ ดิฉันมาเจอแปลงสวน นะคะอยู่แปลงหนึ่งนะคะก็ดูแล้วเนี่ยจะสุดลูกหูลูกตาทีเดียวในแปลงตรงนี้นะคะเท่าที่เห็นอยู่ก็มีมะละกอนะคะแล้วก็มีต้นปาล์ม รวมทั้ง แตงโมด้วยนะคะอันนี้ แตงโมจะ ฝังดินนะคะ แล้วก็ผู้ที่ยืนอยู่ข้างๆดิฉันนี้นะคะ แนะนำตัวหน่อยนะคะน้องบ่าวค่ะน้องบ่าวชื่ออะไรคะ
ครับ ชื่อนายธีรพงษ์บุญจิตครับ
ค่ะน้องบ่าวเป็นคนที่ดูแลสวนตรงนี้เหรอคะ
ครับ
ในสวนตรงนี้เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
ร้อยยี่สิบไร่ครับ
ค่ะตรงนี้ทำอะไรบ้างคะน้องบ่าวลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะเพราะเห็นสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ
อ๋อทำแต่แตงโมครับ
แล้วก็
แตงโม ปลูกมะละกอ
แล้วก็มีสวนปาล์มด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะตรงนี้เนี่ย ไม่ทราบว่าผลผลิตตรงนี้ใช้ อีกนานไหมคะกว่าจะได้ผล
อ๋อ ของแตงโมนี่เป็นเวลาสักเจ็ดสิบวันครับ
ตอนนี้ตัดได้กี่ครั้งแล้วคะในสวนนี้
ยังตัดไม่ได้เลยครับ
อ๋อยัง
ยังไม่ถึงเวลาเลย ยังอีกไม่กี่วันแล้ว
อีกไม่กี่วันใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ระบบการดูแล ระบบน้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเห็นท่อไกลๆอยู่ตรงโน้น
อ๋อ คือ เอาไว้ปล่อยปุ๋ย ปล่อยปุ๋ย ปล่อยปุ๋ย ปล่อยน้ำ เท่านั้นแหละครับ มันไม่มีอะไรเยอะ
ปุ๋ยนี่หมายความว่าเราจะต้องใส่เองใช่ไหมคะ
ครับ คือดองไง คือดองในถังปุ๋ยนู่น
ตรงไหนคะถังปุ๋ย
นู่น อยู่ที่ขอบสระนู่น
ไกลๆลิบๆนู้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ อยู่ที่ขนำอ่ะ
แล้วแล้วปุ๋ยเนี่ยทำเองหรือว่าซื้อมาหรือยังไงคะ
ซื้อซื้อ ซื้อมา
แล้วระบบการปล่อยน้ำเป็นยังไงคะในการดูแลต้นให้มันเอ่อให้มันไม่ตายอะค่ะ
อืมปล่อยก็คือ ตั้งไอ้ตั้งเวลาไว้อะ ตั้งเวลาเป็นชั่วโมง ล็อกหนึ่งต่อต่อรับประตูน้ำอ่ะ
เหรอและน้ำมาจากไหนคะ
น้ำมาจากในสระดูดคือดูดตอนมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ตรงนี้เท่าที่ดูอยู่ก็คือ ไกลลิบๆเลยนะคะสำหรับ
ครับ
ที่ปลูกไว้นะคะอันนี้ก็คือต้นปาล์มอายุเท่าไหร่คะขณะนี้
ปาล์มอ่ะผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าผมมาเขาว่าไอ้มีปาล์มอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อคือสวนนี้เนี่ยเป็นเป็นของใครคะเป็นของนายทุนถูกไหมคะ
เป็น ไม่ใช่ครับ
เป็นของใครคะ
เป็นของเฒ่าแก่สวนเขาแต่ที่ไอ้พ่อมาเหมือนกับมา มาขอที่ปลูกแตงอะไรแบบเนี้ย
อ๋อของน้องบ่าวดูแลรับผิดชอบในสวนในส่วนของอ่าแตงโมถูกต้องไหมคะสวนปาล์มนั้นก็คือทางเฒ่าแก่ถูกไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วทั้งหมดนี้ก็คือว่าเราก็ต้องดูแลทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อมีตายบ้างไหมคะน้องบ่าว
แตงอ่ะ
เอ่อก็ไม่รู้ล่ะผลเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยมีมีตายบ้างไหมคะ
มีครับมี
แล้วเราดูแลกันยังไงคะซ่อมแซม
ซ่อมแซมซ่อมแซมตอนเล็กๆอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้ก็คือน้องบ่าวทำสวนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อีกประมาณกี่วันนะคะถึงจะตัดแตงได้
นี่ก็เหลือประมาณสักสิบกว่าวันแล้ว
สิบกว่าวันใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ก็มาเร็วนะ ก็เลยไม่ได้แตงกลับไป
ครับ มาเร็วมาเร็ว
<laughs> อ่าสวนนี้นะคะ ไม่ทราบว่ามีพวกฉีดยาฉีดอะไรไหมคะ
มีมีครับ
อ๋อมีด้วยใช่ไหมคะทำไมต้องใช้ยาฉีดคะ
ครับ เพราะว่ามันถ้ามันถ้าไอถ้าไม่ใช่ยามันก็จะมีหนอนมีโรคมีอะไรเงี้ยมีรา
เหรอ โอ้โห
มันหลายอย่างมันดูแลหลายอย่างแตงเงี้ย
ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ แล้วมีในส่วนที่ไม่ได้ฉีดยาบ้างไหมคะ
มันก็ไม่มีครับต้องฉีดหมดเลย
ก็ เหรอทานเองก็ต้องฉีดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เอ่อ น้องป่าจะมีอะไรจะฝากให้กับพี่น้องเกษตรกรบ้างไหมคะ ตรงนี้ในการดูแลสวนหรือว่าการปลูก เอ่อ ต้องเรียกว่าปลูกพืชแซมสวนปาล์มน้ำมันนะคะ
ครับ
มีอะไรจะฝากไว้ไหมคะน้องบ่าวในการดูแล
ก็ ผมไม่รู้จะพูดไง
<laughs> อ่าอ่าถ้าที่ดูอยู่นะคะ เอาเอาในส่วนที่ตัวเองดูอยู่อะค่ะ
เอา
รักษายากไหมหรือยังไงคะ
รัก รักรักษายากเหมือนกันครับ ดู
ค่ะ
แลยากสวนแตงโม
ทุนแตงโมใช่ไหมคะ
ครับ ต้องใส่ใจ
ใส่ใจเยอะๆนะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณน้องบ่าวมากนะคะ ที่ให้ข้อมูลนะคะ วันนี้ก็ดูลักษณะของแปลงนะคะ ท่านผู้ชมคะก็สุดลูกหูลูกตานะคะ ที่อยู่ในเขตของพื้นที่หมู่ห้าตำบลสมอทองอำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องบ่าวมากๆนะคะ ไว้มีโอกาสได้จะแวะเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ